เก่งนะพี่
เป็นแล้ว
ดูแผลพี่เฟิร์นเนี่ยดูแผลพี่เฟิร์นนี่เห็นไหมเยอะลูกกับเราอีกค่ะ
ไม่แสบ
ไม่เอาไม่สนใจไม่สนใจใครเลยดูเห็นไหมอย่ายาว อย่ายาวเป็นอสมเป็นประธานอสมไหมใส่ถุงมือแล้วมีสำลีหนูไม่ลองค่ะ โอ้ยตายตายตายมีแต่คนว่าเราเนาะลูกเนาะเราต้องเข้มแข็ง
พี่พลอยมากำลังใจนะ
มาดูหน่อยเลยเดี๋ยวลง YouTube เนาะคลิปนี้จะลง YouTube นะ
ถ่ายลองดูดิ
มาแล้วเดี๋ยวจะดูตอนโตขึ้นจะเป็นยังไงมาช่วยหน่อยเป็นกำลังใจน้องๆหน่อย พี่พลอยมาพี่พลอยมาเป็นกำลังใจน้องหน่อยเร็วๆไม่เจ็บไม่ค่าไม่เจ็บมา พี่พีทด้วยพี่พีทด้วยมาให้กำลังใจน้องหน่อยเร็ว
ขาตัดแขนออก
เดี๋ยวลง YouTube เลยแล้วนะเนี่ยมา
ไหนเป็นที่ไหนเนี่ย
โอ้
โอ้ยหกล้มนี่หว่าขาเจ็บเลยเขียวเลย
โอ้ยหนูจะไปฟังตานะ
โอ้ยอย่าไปลองสิ
หนูโอ้ย
อย่าไปมอง
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บเช็ดดีๆ
โอ้ยจะตัดขาทิ้งเลยล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคไม่เจ็บไม่เจ็บ <laughs> สำลีเช็ดโอเคเดี๋ยวแปะ โอ้ยน้ำลายยืดเลย คลิปนี้จะดูยันโต เพราะว่าไปลง YouTube ไว้ โอ้ยมีแต่คนรังแกหนูไม่มีใครเข้าใจหนูเลย ไม่เก็บค่าไม่เก็บไม่เก็บเอ้ยไม่เก็บไหม โอ้ยตายละ โอ้ย ดูดิคนให้กำลังใจเพียบเลย โอ้โหเชียร์ใหญ่เลยพี่พลอยเชียร์น้องหน่อย <laughs> โอเคลูกโอเคโอเคไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
แผลเลย
โอ้ยนี่สะอาดแล้วสะอาดโอเคแล้ว ไอ
ตี
ติมถ้วยนี้แลกด้วยน้ำตา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหเก่งจังเลยลูกเลย ไม่ร้องไม่ร้องค่ะไม่ร้อง โอ้ยใครทั้งรังแกหนูจังเลยวะ นี่อสมประจำหมู่บ้านนะไปยายาวเป็นอสมประจำหมู่บ้านเป็นประธานอสมประจำหมู่บ้านทำแผลไม่เจ็บค่ะ ที่ร้องนี่เพราะอะไรหรอกเขิน เรียกร้องความสนใจโอเค
ได้ค่ะได้
โอ้โหหนูเป็นหมอละคะ โตขึ้นหนูจะเป็นหมอเนาะ แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวครับ
ต้องเช็ดนะ
เช็ดนิดเดียวไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บแต่เช็ดโอ้ยโตขึ้นเป็นหมอเลยนะคะ
ข้างๆหรือเช็ดข้างๆไม่ต้องเช็ด
เดี๋ยวเป็ด เดี๋ยว
ตรงไหนก็ทำเองได้
อะไรไม่เบตาดินไม่ติดเลยไม่ติดเนื้อเลย
เบตาดินจะใส่เลย
ลาดเลยไม่เจ็บลูกไม่แสบไม่แสบครับ
หนูเคยใส่อยู่นะ
เช็ด แค่นั้นแหละลูก อุ้ยเก่งว่ะ
เช็ดขอบ
เช็ดปลาตามแผลเลยลูกเช็ดตาตามแผลเลย โอ้ยคลิปนี้ต้องยาวนานแน่ๆเลยเป็นประวัติศาสตร์ โอ้โหไอติมถ้วยเดียวเนี่ยทำให้หัวเข่าแตกทั้งสองข้าง กลัว
เอาใหม่ทิ้งเลยลูก
กลัวไอติมหนีก่อนต้องวิ่งมาเอาตังค์ไง แล้วก็วิ่งไป อยู่ที่รองเท้าด้วยเปล่าก็ไม่รู้ สะดุดปลายเท้าล้มเลย
ลงพื้นปูน
ล้มที่สนามเบตงเนี่ยสะเก็ด หินเข้าไปอยู่ในเนื้อหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
คนละอันคนละอัน
ช้าๆลูกช้า
อ่ะจ้ะเอาใหม่ใหม่
ๆถือ ทาโอ้ย ทาค่อยๆทาตรงแผลเนี่ยไปทาแล้วมันต้อง
ไม่ต้องไปทาตรงแผลลูกทาขอบ
รอบๆแล้ว เหมือนระบายสีเลยโอ้โห ตายแล้วเทราดเลยยาวๆ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอามาให้ตรงแผล
เช็ดเข้าไปเช็ดโอ้โห พอแล้ววะปิดปัตเตอร์ได้แล้วมั้ง
เดี๋ยว
มันไม่โดนเลย
ค่อยๆทาค่อยๆทา
เฟิร์นมีอะไรอยู่ข้างพูดหน่อยดิ อยู่ข้างน้องอ่ะ ให้กำลังใจเลยไง โอ้โหออกคลิปเต็มๆเลยนะตัวเราเองอ่ะ
หายแล้ว
หายแล้วโอเค ปัตเตอร์นะแปะปัตเตอร์เองด้วย
จะแปะหรือจะพัน
แปะปัตเตอร์ โอ้โห
แต่ว่าเราได้ไม่ออก
แปะแรงๆแปะแรงๆแปะแรง
โอเคโอเค ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายาวๆยัง
ยังไม่เสร็จฝั่งนี้
ขอบคุณค่า โอ้โห คลิปจะยาวหน่อยนะ
ไอ้อุ๋งปิดให้น้องดีนะ ปิดให้มันแน่นๆ
เป็นไม้เป็นไม้ลูกปิด
แปะกากบาทเลยลูก
โอ้ใส่เนี่ยมันตัดขาทิ้งหรือเปล่าหมวยเว้ยตัดขาทิ้งหรือเปล่าเว้ย
เอาข้างนี้ข้างนี้ วันนี้มันมากันรวมกันจริงๆนะ
โอเค โอ้โหแปะสองข้างเลยอันเนี้ย เนี่ยชีวิตต้องมีการบาดเจ็บมั่ง จะได้แข็งแรง นะโอเคขอบคุณค่ายาวๆก่อนค่ะขอบคุณครับพูดด้วยดิ
จำได้อยู่
โอเคนะจบนะจบคลิปนี้ก่อนบ๊ายบายปุ้นปุ้
ดีแล้วค่ะ
น
เดี๋ยวน้องเช็ด